สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนขอเสนอเรื่อง คืนเดือนดับ ชายแดนสุรินทร์ ข้าชื่อพ่อคำล่า ปีนี้ก็ปาเข้าไปเจ็ดสิบกว่าแล้ว เกิด โต และจะตายอยู่หมู่บ้านเล็กๆแถวชายแดนสุรินทร์นี่แหละ หมู่บ้านติดป่า ติดเขมร หลังบ้านเป็นดงตาล ป่าละเมาะ และลำห้วยแห้ง คนที่นี่เขารู้กันดีว่า คืนไหนเดือนดับ อย่าออกจากบ้าน ไม่ใช่เพราะป่า ไม่ใช่เพราะโจร แต่เพราะผีปอบ เรื่องมันเริ่มต้นตั้งแต่สมัยของปู่ข้า ตอนนั้น หมู่บ้านยังไม่มีถนน ไม่มีไฟฟ้า มีแค่ป่า ความมืด และคน มีหญิงคนหนึ่งชื่อว่าแม่แสงจันทร์ เป็นหมอพื้นบ้าน รักษาคนด้วยสมุนไพร แต่คนเขาลือกันว่า แม่แสงเล่นของ แรกๆก็แค่ข่าวลือ จนกระทั่ง มีคนในหมู่บ้านเริ่มป่วย ป่วยแบบไม่รู้สาเหตุ ผอม เหลือง กินไม่ได้ นอนสะดุ้งกลางคืน แล้วก็ตาย ตายโดยที่ไม่มีแผล แต่ร่างกายซูบเหมือนถูกอะไรดูดเอาไป คืนหนึ่ง ชาวบ้านจับได้ ว่าเห็นแม่แสงเดินออกจากป่า ในคืนเดือนดับ ปากแดง มือเปื้อน เล็บดำ ไม่มีใครกล้าพูด แต่ทุกคนรู้ สุดท้าย แม่แสงได้หายไป ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย เหลือไว้แค่คำสาป ถ้าข้ายังไม่ได้ไปผุดไปเกิด คืนเดือนดับ ข้าจะกลับมา ตอนนั้น ข้ายังเป็นหนุ่ม อายุยี่สิบต้นๆ คืนเดือนดับเงียบผิดปกติ แม้แต่หมาก็ไม่เห่า จิ้งหรีดก็ไม่ร้อง บ้านของลุงเปื้อง อยู่ท้ายหมู่บ้าน เมียเขาป่วยมาหลายวัน ผอม ซึม และไม่กินข้าว คืนนั้น คนทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงร้อง ไม่ใช่ร้องขอความช่วยเหลือ แต่เป็นเหมือนเสียงคนสำลัก พอถึงตอนรุ่งเช้า ลุงเปื้องตาย ไม่มีแผล ไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่ท้องแฟบ ซี่โครงโผล่ ดวงตาเบิกค้างเหมือนเห็นอะไรบางอย่างก่อนตาย หมออำเภอมาดูเขาก็บอกว่า หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแต่คนเฒ่าคนแก่รู้ดีว่า ปอบมันกินของ หลังจากนั้นทุกคืนเดือนดับ ก็มักจะมีคนตาย มันไม่เลือกวัยไม่เลือกเพศแต่มีอย่างเดียวที่เหมือนกันคือต้องป่วยก่อนตาย ผอมลงเร็วผิดปกติ ได้ยินเสียงเดินรอบบ้านในตอนกลางคืนแล้วเห็นเงาดำเกาะอยู่บนหลังคา บางคนเห็นกับตา เงานั้นตัวยาวผมรุงรัง ตาแดงเป็นจุด ยิ้มกว้างจนเห็นฟัน มันไม่ฆ่าทันทีแต่มันจะตามล่า เลือกเหยื่อแล้วเฝ้าดู แล้วรอคืนเดือนดับ ปีหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อว่าไอ้มน ได้ฝืนคำเตือน มันได้ออกไปหาปลาในคืนเดือนดับ พอถึงตอนเช้าชาวบ้านก็เจอมันนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างลำห้วย ไม่มีบาดแผล แต่ร่างกายซีดเหมือนเลือดและแรงชีวิตถูกดูดออกไปจนหมด หมอได้บอกว่ามันจมน้ำแต่เท้าของมันไม่เปียกเสื้อผ้าแห้ง คืนนั้นเอง หลายคนก็เห็นเงาดำเดินกลับเข้าป่า พร้อมกับเสียงหัวเราะแผ่วๆ คืนเดือนดับปีถัดมา มีพระธุดงค์ผ่านมา ท่านได้พักในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ได้เตือนแต่ท่านไม่เชื่อ คืนนั้นทุกคนได้ยินเสียงสวดมนต์ดังลั่น แล้วก็เงียบหายไป พอถึงตอนเช้าพระยังอยู่แต่หมดแรงตัวสั่น ปากพึมพำคำเดียวว่า มันยังอยู่ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับคืนเดือนดับอีกหลังจากเรื่องราวของพระธุดงค์ในคืนนั้น หมู่บ้านเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ทุกบ้านปิดประตูตั้งแต่ตะวันตกดิน เด็กไม่มีใครกล้าออกมาเล่น เสียงหัวเราะหายไป แต่เหลือเพียงเสียงลมกับต้นตาลเสียดสีกัน แต่ปอบ มันไม่สนใจความกลัวของคน มันต้องการกิน และคืนเดือนดับถัดมามันก็เลือกเหยื่ออีกครั้งชื่อว่ายายทอง คนแก่ที่สุดในหมู่บ้าน อยู่คนเดียวป่วยติดเตียงมาหลายปี คืนเดือนดับ ไม่มีใครกล้าไปหาแม้จะได้ยินเสียงยายร้องเรียกเบาๆก็ตามเช้าอีกวันมีหลานของแกเข้าไปดูยายทองก็ได้ตายนอนหงาย ตาเบิก มือกำผ้าห่มแน่นเหมือนพยายามจะสู้ไม่มีบาดแผล แต่ร่างกายเบาจนน่าตกใจ เหมือนแรงชีวิตถูกดูดออกไปจนหมด และใต้ถุนบ้านมีรอยเท้าเปล่าเล็กๆเปื้อนดิน เดินวนรอบบ้านก่อนหายเข้าป่า คืนนั้นเอง หมู่บ้านแตก คนเฒ่าที่เหลืออยู่ก็ได้รวมตัวกันไปตามหมอเขมรจากฝั่งชายแดน คนที่รู้เรื่องของต่ำและรู้จักชื่อของแม่แสงดี หมอได้บอกแค่คำเดียวว่า ปอบตนนี้ไม่ได้เกิดจากความชั่วแต่มาจากความอาฆาตพิธีต้องทำในคืนเดือนดับ ที่ศาลป่าช้าเก่า ตรงที่แม่แสงเคยถูกขับไล่ คืนนั้น ลมไม่พัด อากาศอึดอัด ไฟคบสว่างวูบไหวเองพอเสียงสวดมนต์เริ่ม เงาดำก็โผล่ออกมาจากป่า มันไม่วิ่ง ไม่พุ่งแต่มันเดิน ผมยาวโรงรัง ร่างผอมผิดมนุษย์ ตาแดงจ้องมาที่คนทั้งวง หลายคนเป็นลม บางคนสวดไม่ออก หมอเขมรตะโกนเรียกชื่อแม่แสง เรียกซ้ำๆเหมือนกระตุกวิญญาณที่ยังไม่ยอมไปไหน เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเหมือนเสียงสัตว์เจ็บปวด แล้วเงาดำนั้นก็หายไป พร้อมกลิ่นเหม็นคาวลอยอบอวนทั่วป่าช้า หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีใครตายอีก คืนเดือนดับกลับมาเงียบแต่เป็นความเงียบที่คนไม่สบายใจ เพราะหมอเขมรได้พูดทิ้งท้ายว่าข้าไม่ได้ฆ่ามัน ข้าแค่ผูกมันไว้กับที่เดิม ทุกคืนเดือนดับ คนที่ผ่านใกล้ป่าช้าเก่าจะได้กลิ่นคาวจางๆได้ยินเสียงเดินรอบศาล บางคืนมีเสียงกระซิบเรียกชื่อคน ไม่มีใครตายแล้วก็จริงแต่ไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้ และทุกปี จะมีสัตว์เลี้ยง ตายแบบไม่รู้สาเหตุ ตัวผอมไม่มีบาดแผล เหมือนมีใครบางอย่างยังต้องกินเพียงแค่ไม่กล้าล้ำเขตข้าเล่ามาถึงตรงนี้ไม่ใช่เพื่อให้กลัวแต่เพื่อให้จำว่าคืนเดือนดับอย่าคิดว่าปลอดภัยอย่าท้าทายของที่มองไม่เห็นอย่าไปยุ่งกับสถานที่ที่คนเฒ่าคนแก่เขาห้ามกันและอย่าคิดว่าผีที่ถูกไล่คือผีที่หายไปเพราะบางอย่างแค่ถูกผูกไม่ใช่ถูกทำลายถ้าเจ้าอยู่แถวสุรินทร์แล้วคืนไหนเดือนหายอากาศนิ่งหมาไม่เห่าได้กลิ่นคาวจางๆลอยมากับลมอย่าหันไปมองอย่าเรียกและอย่าเดินตามเสียงนั้นเพราะผีปอบมันยังอยู่และมันไม่เคยลืมว่าคืนเดือนดับคือคืนของมันและเรื่องเล่าของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ